คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการถอดรายงานการประชุมให้เป็นข้อความเป็นตัวอักษรแบบง่ายๆด้วย Clipchamp นะครับ
ใจได้ ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องออกมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการถอดรายงานการประชุมให้เป็นข้อความเป็นตัวอักษรแบบง่ายๆด้วย Clipchamp นะครับโดยใช้ เอ ไอ ในการถอดไฟล์ประชุมนะครับถอดไฟล์อบรมสัมมนาไฟล์เสียงวิดีโอพร้อมสรุปประเด็นสำคัญสำคัญแบบฟรีนะครับจะมีวิธีการอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบช่องนี้ชอบแนวทางช่องนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้งห้าช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการ ถอดคลิปประชุมด้วย Clipchamp กันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานเข้าใช้งาน Clipchamp นะครับก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมใช้ Google Chrome นะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์เลยนะครับว่า Clipchamp C L I P C H A M P นะครับนี่คลิกเลยนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็อันบนสุดนี้ตรงนี้นะครับ Clipchamp ทุกความต้องการด้านวิดีโอของคุณอยู่ในที่เดียวตรงนี้นะครับเราก็ คลิกเลือกเลยนะครับ พอเลือกแล้วนะครับที่มุมบนตรงนี้นะครับจะมีคำว่า ลงชื่อเข้าใช้กับทดลองใช้ฟรีนะครับทีนี้ผมลอง คลิกทดลองใช้ฟรีนะครับก็คลิกเลยนะครับ ไอคอนจะเป็นม่วงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้อยู่สามบัญชีนะครับ เลือกบัญชีที่เป็น Microsoft ก็ได้พวก Outlook พวก Hotmail นะครับ หรือจะเป็นอีเมลองค์กรนะครับอีเมล Gmail ก็ได้เห็นไหมครับทีนี้ ผมก็เลือก อีเมลที่เป็น Gmail จะได้ง่ายนะครับก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกอีเมลที่จะนำมาใช้นะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะครับ ไม่ยากนะครับเลือกเข้าใช้นี่ตอนนี้ก็ Clipchamp ก็จะขอสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีของเราเราก็ดำเนินการต่อนะครับนี่ตอนนี้ก็ เข้ามาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมี pop-up มาถามอยู่ สอง สาม หัวข้อนะครับว่าวิดีโอประเภทใดที่คุณต้องการอยากจะเลือกใช้ใน Clipchamp นะครับผมผมก็เลือกเป็น การศึกษานะครับก็ติ๊กเลยนะครับคุณสอนหรือเรียนอยู่ที่ไหนนะครับเราก็บอกว่าเราอยู่ที่วิทยาลัยหรือมหาลัยนะครับของผมตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะเข้ามาใช้งานในส่วนของ Clipchamp นะครับหน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้นะครับอ่าก็จะมีในส่วนของการสร้างวิดีโอใหม่นะครับหรือสร้างวิดีโอด้วย เอ ไอ ก็สามารถทำได้สำหรับเว็บนี้นะครับที่ชื่อว่า Clipchamp เนี่ยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีให้เราสามารถตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับบันทึกวิดีโอตัวเองก็ได้หรือจะแปลงข้อความเป็นเสียงพูดก็ได้นะครับในส่วนของ Clipchamp เนี่ยมีหลากหลายฟังก์ชันให้เราเล่นเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็ ไปในส่วนของเราดีกว่านะครับส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวผมจะนำเสนอในช่วงต่อๆไปนะครับในคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอเสนอในการ เอา Clipchamp เนี่ยนะครับไปประยุกต์นะครับ คลิปวิดีโอหรือจะเป็นไฟล์เสียงหรือเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยให้เป็นข้อความหรือเราจะไปถอดรายงานการประชุมกันนั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ไปที่สร้างวิดีโอใหม่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เมนูด้านบนซ้ายตรงนี้ที่เขียนว่าสร้างวิดีโอใหม่นะครับเราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับมานะครับอพอคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะเอาสื่อเข้านะครับก็ไปที่มุมบนซ้ายตรงนี้ที่เป็นสีม่วงๆนะครับเขียนว่านำสื่อเข้าตรงนี้นะครับ เราก็คลิกนำสื่อเข้าเลยนะครับเราก็ไปเลือกสื่อที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะครับครูติ๊กก็จะเลือกใช้เป็นคลิปเสียงก่อนนะครับคลิปเสียงก่อน ซึ่งผมก็ได้อัดคลิปเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เตรียมคลิปเสียงเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นั่นเองคลิปเสียงจะบันทึกรายงานการประชุมไว้นะครับหรือเก็บเป็นไฟล์เสียงไว้นะครับเราก็สามารถนำมาใช้งานที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม แล้วนะครับก็กด Open ตรงนี้นะครับ รอสักครู่ก็อัปโหลดขึ้นเข้าสู่ระบบของ Clipchamp ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับผมก็ยกตัวอย่างอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าวินาทีนะครับมา อ่านี่นะครับคลิปผมทีนี้เราต้องการอยากจะเอาคลิปนั้นมาใส่ในไทม์ไลน์ก็ไปที่เครื่องหมายบวกเขียวๆตรงนี้นะครับนี่ คลิปเขียวตรงนี้นะครับเราก็คลิกเลยนะครับ นี่พอคลิกเขียวบวกเขียวๆตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะ อ่าขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถเปิดฟังตรงนี้ได้นะครับนี่นี่นะครับ อ่าเอามาฟังตรงนี้ได้นะครับจากนั้นนะครับ อ่าเราก็จะไปทำการอ่าถอด คลิปเสียงตรงนี้นะครับอ่าสอดไฟล์เสียงตรงนี้ให้เป็นข้อความไปที่ไหนนะครับเราก็มาที่ อ่าด้านขวามือนะครับจะเห็นคำว่าคำบรรยายอ่าเป็นไอคอน ซี ซี ตรงนี้นะครับคำบรรยาย ซี ซี ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเลยนะครับนี่คลิกปั๊บเข้าไปก็จะได้ pop-up ใหม่ขึ้นมาเป็นคำบรรยายเห็นไหมครับอ่าเราก็คลิกลองใช้ตอนนี้นะครับลองคลิกลองใช้ตอนนี้ พอคลิกปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมี pop-up แจ้งขึ้นมานะครับอ่าให้เราเลือกภาษาที่ใช้ นะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับนี่เราก็พิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับหรือจะหาลองดู มันมีหลากหลายภาษาเราก็พิมพ์เอาไทยนะครับนี่พิมพ์เขาไทยลงไปนี่นะครับจากนั้นก็เห็นขึ้นมาแล้วเราก็กดไทยตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นนะครับก็จะมีช่องให้เราติ๊กตรงนี้นะครับก็คือกรองภาษาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมนะครับถ้าเราต้องการอยากจะให้เขากรองนะครับในส่วนที่คำพูดอาจจะมีการประชุมอาจจะมีการด่ากันหรือหยาบคายเราสามารถให้เขากรองได้นะครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีคำหยาบใน คลิปของเรานะครับเราก็ไม่ต้องไปติ๊กนะครับนี่ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มสีม่วงๆตรงนี้ได้เลยว่าถอดข้อความสื่อก็สามารถคลิกได้เลยนะครับนี่ก็คลิกปุ๊บเลยนะครับ พอคลิกแล้วเนี่ยครับ มุมขวาตรงนี้นะครับก็ก็จะนับเวลาถอยหลังให้เรานะครับถ้าคลิปมันมีระยะเวลาที่ยาวนานนะครับก็รอระยะเวลาสัก พักใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าคลิปสั้นๆแบบของผมเนี่ยก็จะใช้ประมาณสักสิบสี่วินาทีน่าจะเสร็จเขา ตามระบบคาดการไว้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะออกมาแล้วเห็นไหมครับง่ายมากได้มาแล้วนะครับนี่นะครับทีนี้เราก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องของอตัวอักษรได้นะครับโดยการเปิดตรวจสอบที่กดปุ่มเพย์ตรงนี้นะครับสวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะนำไปใช้ก็ไม่ยากนะครับก็ทำการ ครอบตรงนี้นะครับครอบลงมานะครับแล้วก็กด คอนโทรล ซี นะครับทำการบันทึกนะครับหรือคัดลอกเราก็ไปเปิด Word ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม Microsoft Word หรือจะเป็น Notepad ก็ได้นะครับจากนั้นก็กด คอนโทรล วี นะครับนี่ เห็นไหมครับเราก็จะได้ ข้อความมาเรียบร้อยนะครับนี่พอขึ้นมาแล้วเราก็สามารถมาแก้ข้อความที่บางทีclipchamp อาจจะแปลให้เราผิดอย่างเช่นคำว่าครูติ๊กตรงนี้นะครับก็เป็นทูติ๊กแล้วก็แก้ไขเป็นครูติ๊กได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเอาไฟล์เสียงมาใช้ในการถอดเป็น ข้อความหรือถอดเป็นรายงานการประชุมได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ก๊อปไปใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นแบบแรกนะครับในส่วนของการนำไฟล์เสียงเข้ามาทีนี้เราลองเอาไฟล์วิดีโอเข้ามาดูจะเป็นอย่างไรครับ นะครับในส่วนของวิดีโอนะครับเราก็เอาไปเอานำสื่อเข้าเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับไฟล์เสียงลองดูนะครับทีนี้เรา ไปเอาไฟล์เสียงมาใช้งานเอาไฟล์วิดีโอมาใช้งานนะครับนี่ อึ๊บนี่ตรงนี้นะครับมา Open นี่มาแล้วนะครับเห็นไหมครับทีนี้เราก็ ปิดตรงนี้ทิ้งไปใส่ถังขยะก่อนนะครับลบออกก่อนนะครับจะได้เห็นนั่นเดียวเนี่ยนะครับคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมก็จะทำการ เพิ่มเครื่องหมายบวกตรงที่ตรงนี้นะครับหมายบวกเขียวๆเครื่องหมายบวกเขียวๆตรงนี้นะครับเขียนว่าเพิ่มในไทม์ไลน์ตรงนี้เราก็คลิกเลยนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับนี่สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเก้าเห็นไหมครับคลิปเสียงของผมก็มาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะให้เขาถอด เป็นไฟล์เป็นไฟล์ข้อความนะครับจากไฟล์วิดีโอให้เป็นข้อความก็ไม่ยากนะครับเราก็ไปที่ อ่า ซี ซี ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่เขียนว่าคำบรรยายนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็เนี่ยครับมันก็จะทำการสร้างคำบรรยายให้เรานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สาม วินาทีนะครับ รวดเร็วมากนะครับในการสร้างเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เราก็สามารถเปิดเทียบกันดูได้นะครับคำพูดต่อคำพูดเลยนะครับมาดู
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ
นี่เห็นไหมครับ อ่าก็จะได้มาแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขอะไรยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการอยากจะแก้ตรงเนี่ยนะครับอ่าย้อนไปดูตรงนี้นะครับ ตรงเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ หรือนาฬิกาตัวนี้นะครับเขาไม่ได้ใส่ เราอยากจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นนอนนอนหนูสักตัวหนึ่งใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เว้นว่างหน่อยเห็นไหมครับ เราแก้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะขึ้นโชว์ด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่ามันผิดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะเข้าได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ไม่ใช่ธุระนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็ลบทิ้งเลยนะครับ อ่า นี่เราสามารถแก้ได้นะครับ ทุกที่ทุกเวลา สมมติอยากแก้ตรงนี้ก็แก้ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็สามารถเปิดต่อได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะนำข้อมูลไปใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการครอบเหมือนเดิมนะครับ ครอบนะครับ ครอบไปทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็กดคัดลอกหรือ คอนโทรล ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ Word นะครับ ไปเหมือนกันนะครับ ลบนี้ทิ้งไปก่อนนะ ก็มาที่ คอนโทรล วี นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อความนี้มาแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ เพียงใช้ Clipchamp ในการถอดข้อความ แล้วก็ไม่ได้เสียเวลานานด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการถอดนะครับ ข้อความออกจากไฟล์เสียงหรือไฟล์วิดีโอได้ง่ายๆ ด้วย Clipchamp นะครับ ไม่ยากลองเอาไปทำกันดูนะครับ รับรองอ่าจะสามารถช่วยเรานะครับในการประหยัดเวลาในการถอดเทป ถอดรายงานประชุม เพื่อจะไปทำรายงานการประชุมนำเสนอต่อไปก็สามารถอ่าช่วยเราได้สำหรับ Clipchamp นะครับ ในส่วนของการประยุกต์ใช้ Clipchamp ในการถอดข้อความนะครับ ถอดข้อความที่เป็นไฟล์เสียงและเป็นไฟล์วิดีโอให้เป็นข้อความนั่นเองนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นการสาธิตการใช้งาน Clipchamp ในการถอดอารายงานการประชุมนะครับ เพื่อจัดทำรายงานประชุมที่ง่ายและก็ประหยัดเวลาของเรานะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับกับ Clipchamp นะครับ ใช้งานฟรีด้วยมีประสิทธิภาพสูงนะครับเราสามารถใช้ Clipchamp นะครับในการจัดทำรายงานประชุม แล้วประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ Clipchamp นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ย เพราะมันมีความรู้รออยู่อีกมากมากมาย